มาครับ เมื่อเพื่อนบอกว่าเอ็มบัปเป้ตัวนี้มันโกง ถ้าไม่แลกไว้จะเสียดายแน่นอน งั้นไปลองกันหน่อยดีกว่าครับ ว่าโกงแค่ไหนไปเลย ครับสำหรับ Kylian Mbappe ตัวนี้นะครับก็เป็นตัว POTM ผมได้อัพเป็นเม็ดแดงมาเนี่ย OVR เพิ่มขึ้นเป็น 108 และได้ทำการอัพเลเวลการฝึกเป็น 25 นะครับทำให้ฝีเท้าเพิ่มเป็น 160 การยิง 139 การส่งบอล 102 การเลี้ยงบอล 149 แล้วก็สภาพร่างกาย 107 มาด้วยส่วนสูง 182 เซนติเมตร น้ำหนัก 75 กิโลกรัมนะครับ ตำแหน่งหลักของเขาเนี่ยจะเป็นกองหน้าตัวเป้า แล้วก็ตำแหน่งรองสามารถโยกไปเล่นเป็นปีกซ้ายได้ด้วยนะครับ ค่าพลังงานที่ให้มา 4 ดาวครึ่ง และท่าสกิล 5 ดาว แต้มสกิลที่ได้มาจากการอัพเป็นเม็ดแดงเนี่ยผมอัพเป็นความคล่องแคล่วนะครับ แล้วก็อัพเป็นโต้กลับนะครับ เพื่อเพิ่มในเรื่องของการเลี้ยงบอล ความเร็วในการวิ่ง แล้วก็ความพลิ้วในการใช้สกิลของเขา คุณสมบัติที่ให้มาเนี่ยก็มีเรื่องไซก้อยนะครับ มีเหนือชั้น มีปั่นโค้ง work rate เป็นสูงต่ำ ซึ่งก็เหมาะกับการเป็นกองหน้าตัวเป้าโดยแท้นะครับ Kylian Mbappe ตัว POTM ตัวนี้นะครับ จะโกงสมคำล่ำลือที่เพื่อนผมเล่ามาไหม ไปลองดูใน rank กันเลยครับ ไปครับ
Stuart. Thanks, Derek. Well, this should be a decent game today.
มา ครับเริ่มต้นตาที่ 1 กับคี เลียนเอ็มบัปเป้
Both managers will have a game plan. Both teams have a certain style of play, and both sides will want to start quickly.
ฝ่ายตรงข้ามเริ่ม เคลียร์ลูกเริ่มเล่น ก่อนนะครับ บอล ที่โมดิตลักไก่ เตะเข้ามาแล้วก็เอาเอ็มบัปเป้ได้มงเข้าไป
I'm looking forward to this. And a goal to open this one.
โอ้โห 3 นาทีเอง
So the match has restarted.
เวียร่าเริ่มเคลียร์ครับไปที่ตุลาม
1-0 here.
ตุลามมาที่ซาร่าคืนมาที่ซี
Salah.
ดานจะไหลคืนตุ
Zinedine Zidane.
ลามแต่ไปติดซัมมอ
Well, nicely cut out.
ตต้าครับ
Now what can they do with the ball?
วิลเลียมสับขาหลอก แล้วก็แทงมาให้เอ็มบัปเป้ครับ ตอกส้นหนีวิดิตมา
Oh, that's a really good run.
ล็อกกลับหลังไปครับ
Crossing possibilities.
แล้วก็ยังไม่จ่ายครับยังเลี้ยงอยู่โดนแซะไปได้โดยเวียร่า
Determined defending.
มาที่ตูเล่วิลเลียมโยกหลอกครับ เลี้ยงออกมาริมเส้น เอ็มบัปเป้วิ่งแล้ว ก็แทง
Well, it could be on for him here.
ช่องมาบัปเป้ยิง เข้าไปเป็น
And they've done it to square the game once again.
1-1 ครับ
Exhilarating. So underway again here on the back of that leveller.
เริ่มกัน ใหม่ครับ สกอร์เท่ากัน 1-1 แล้ว โมดิตได้บอล โมดิตจะลักไก่อีกแต่โดนตูเล่แย่งไป แล้วก็ส่งมาที่วิลเลียม
Williams.
วิลเลียมโดนแย่งไปโดยกามาฮาว ส่งมาที่ฮาเมส
James Rodriguez.
ไปที่ฟันเดอร์เฟนคืนหลังกลับมาที่นอยเออร์ เลยครับ
Manuel Neuer.
วิดิตได้บอลอยู่ไปที่ตุลาม
Nemanja Vidic. Lilian Thuram.
ซา ร่า
Mo Salah.
มาที่เอ็มบัปเป้ ไหลคืนมาที่ซาร่าครับ
Salah.
ซาร่ายังเลี้ยงวนอยู่ แล้วก็ล็อกกลับหลังมาคืนที่ตุลาม
Thuram.
เวียร่า
Patrick Vieira.
มาที่ตูเล่
Yaya Toure.
คืนไปที่เวียร่าแต่ไปติดครับลูกนี้
Nicely timed tackle.
บอลไปอยู่ที่ฮาเมส ฮาเมสล็อกอยู่ครับ แล้วก็แทงทะลุช่องมาเอ็มบัปเป้ตอกส้น
Mbappe. Might be a chance here.
หนีวีดิตมาครับ แล้วก็ยิงไป ติดนอยเออร์
And up for grabs off the keeper.
บอลกระเด้งออกหลังไปครับเป็นเตะมุม เปิดเข้ามาโดนโขกออกมาโดย เวียร่า
And cleared away by Vieira.
ครับ บอลยังได้อยู่ที่โมดิ
Modric with options around him.
ดจ่ายมาที่วิลเลียมครับแทงมาจะให้ซัมบอตต้าแต่ไปติดเวียร่าอยู่ คืนไปที่นอย เออร์
Manuel Neuer.
ฟานเดอร์เฟนข้ามฟากไปที่โค
Van de Ven. On to Cole.
จ่ายเข้าไปที่วิลเลียมครับมาที่ตูเล่
Nico Williams.
ตูเล่คืนมาที่กลางให้เวียร่าครับ
Vieira.
เอ็มบัปเป้ให้ไปที่วิลเลียมคืนไป
Williams.
ที่โคมาที่ตูเล่
Now with Cole. He has teammates around him.
ตูเล่เลี้ยงขึ้นมาก่อนล็อกกลับมาแล้วจ่ายมาเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้เลี้ยงแล้วก็คืนหลังมาให้เวีย ร่าจ่ายมาที่ตูราม
Patrick Vieira.
ไหลมาที่ ซาร่าครับซาร่าเปิดลูกนี้เข้ามือทีมฮาวาร์ด
Mo Salah.
วางเร็วออกมาเลยครับบอลโดนโขกโดยวิดิตแล้วไป เข้าทางซีดานมาที่ตุลามไหลคืนมาเอ้าซา
Zinedine Zidane. Thuram. Salah.
ร่าจ่ายพลาดครับ
And reading it absolutely superbly.
บอลไปอยู่ที่โมดิต โมดิตยังล็อกอยู่แล้วก็จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้
Mbappe.
เอ็มบัปเป้สับขาหลอกส่งต่อมาที่ฮาเมสครับไปที่วิลเลียม
James Rodriguez. Nico Williams.
จ่ายมาที่เอ็มบัปเป้มาอีกทีนึงจะทะลุช่องแต่ไปติดอยู่ครับ
Mbappe.
ยังได้บอลอยู่ที่วิลเลียมอ้าว
Williams.
จ่ายพลาดไปที่ชาก้าครับมิลิเตา
Well, nicely cut out.
ไปที่โมดิต
Well, time is running out to get this winner, but these Real fans certainly believe it's coming.
โมดิตเลี้ยง อยู่ครับ ยังไม่จ่าย ใครแล้วก็วนอีก หนึ่งรอบ
Just listen to the noise.
ก่อนจะจ่ายมาที่วินิซิอุส
At this late stage, realmadrid doing everything in their power to grab a winner.
วินิซิอุสล็อกอยู่ แล้วก็เสีย บอลให้ซาร่า ตูรามได้บอลอยู่
But nothing comes of it.
ครับเปิดข้ามมาที่วิลเลียมเลยครับวิลเลียมจะคืนหลังเอา
Good defending it was. 5 minutes to go.
โดนกาบาฮาวแย่งไปได้แล้วก็จ่ายมาโดนตูรามดักเหมือน กัน
Zinedine Zidane.
ซีดานจ่ายไปที่ซาร่าเปิดข้ามมาที่วิลเลียมนะ
Salah.
ครับ
Realising that it might be opening up on the opposite flank.
วิลเลียมกระชากออกไปริมเส้นครับแล้วก็เปิดเข้าในมาทีมฮา วาร์ดเซฟไว้บอลไปเข้าทางซาร่าจะล็อกแต่ก็ไปเสียฟาวล์
Can they cover up? Real Madrid. And with that, the referee brings this contest riveting occasion.
หมด เวลาการแข่งขันครับ มาต่อกัน ที่ตาที่ 2 ครับ
Stuart, how do you see this one going? Well, the atmosphere is building nicely here, and we've got two teams who like to play good football.
เอ็มบัป เป้เริ่มเคลียร์ มาที่วิลเลียม ไปที่ฟานเดอร์ เฟน ดัด ลีโค
Let's hope we get a good game here. It should be.
จ่ายบอลพลาดให้โอไวลานดักได้ครับไปแล้วครับโอไวลานเลี้ยงไปสุดเส้นหลังแล้วก็จะล็อกเข้าในแต่โดนสกัดไปได้โดยวิดิต
Toure,
มาที่เอ็มบัปเป้
Kylian Mbappe.
ซีดานไปที่ตูเล่ตูเล่โดนสกัดเอาไว้บอลไปอยู่ที่เอ็มบัปเป้แต่วิดิตไปเอาคืนมาได้
And on to Toure. Ball won by Toure.
มาที่ซี ดาน
Zinedine Zidane.
ไปที่ซาร่าครับมาที่เอ็มบัปเป้
Salah. Mbappe.
ซาร่าได้บอลอยู่
This is Salah.
โยกหลอกแล้วก็ยังไม่ส่งครับ
Now options are plenty.
จ่ายมาริมเส้นให้เอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้
Mbappe.
หนีมาแล้วก็เปิดให้วิลเลียมโขกเข้าไป
And there it is, the breakthrough. That Will do nicely.
เป็นแอสซิสต์ของเอ็มบัปเป
And back underway.
้
1-0 it is.
สโคครับส่งมาที่กาเซโลสตาม
Stam.
ไปที่ตูเล่ครับมาที่วิลเลียม
Now with Toure.
ไหลออกมาริมเส้นให้เอ็มบัปเป้
Here's Mbappe.
เอ็มบัปเป้โยกหลอกครับเข้าในไปสับขาหลอกออกมาริมเส้นใหม่อีกทีนึงแล้วก็ยังโยกเข้าในหลบไปปั่นแต่น้อยเออเซฟ
Oh, incredible save.
เปิดมุมเข้ามาลูกนี้ วอลเล่ข้าม
This could be a shame about the placement.
คานออกไป นอยเออร์เปิดไปให้โค
Ashley Cole.
ข้ามฟากมาที่ตุลามไปที่ซีดาน
On to Thuram.
ซีดานเปิดข้ามมาที่วิลเลียมนะครับ
Nico Williams.
วิลเลียมจ่ายมาที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ล็อก
Kylian Mbappe.
หนึ่งทีจ่ายคืนกลับไปที่วิลเลียม
What can they do from here?
วิลเลียมยังสับขาหลอกอยู่ครับแล้วก็ล็อกวนมาจ่ายเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้โยกหลอกอยู่ครับแล้วก็จ่ายคืนหลังมาพลาด
Teammates available. Well, half-time coming up shortly and the home side on top.
โอไวลานดัก ไว้จ่ายไว้ มาที่วิลเลียม
Stuart, interested to get your critique.
เอ็มบัป เป้ได้บอลครับจะจ่าย
Yes, they're defended really well all over the pitch.
ที่วิลเลียมแต่ตูรามดัก
Their work rate and discipline has been excellent.
คืนไปที่นอยเออร์
But any drop in tempo and this lead could easily slip away.
ฟานเดอร์เฟน เปิดข้าม ไปที่วิลเลียม วิลเลียมจ่ายกลับมาที่โคตูเล่ ล็อกแล้วก็วนไปที่โค มาอีกทีครับ
Ashley Cole.
ตรงนี้ล็อกอยู่แล้วก็คืนมาที่ตูเล่
Yaya Toure.
มาที่เอ็ม บัปเป้จ่ายออกไป
Can they make one of these passes count?
ริมเส้นให้วิลเลียม
Keeping the ball moving.
วิลเลียมหมุนแล้วก็ยังเอาเน็ตค้างจ่ายมาเอ็มบัปเป้
Mbappe.
ยิงเข้าไปจน
And now it is there for him.
ได้ครับ
It's gone in. Well, they're really in the mood here. Okay. Well, without putting too fine a point on it, Real really struggled in the first half.
เอ็มบัปเป้ฝั่งตรงข้ามเคลียร์ครับมาที่ไล ท์ไปที่
Will we see a response from them in the second?
ไมคอนครับ มาที่สโค วิลเลียมกระชากหนีออกมาครับตูรามดักไว้ได้คืนมาที่วิดิต
And on to Vidic.
ฟานเดอร์เฟน
Mickey van de Ven.
จ่ายเข้ากลางมาที่ตูเล่
Yaya Toure.
ไปที่วิลเลียมครับวิลเลียมยังทันอยู่จ่ายไปที่เอ็มบัปเป้
Nico Williams. Mbappe.
ไหลมาที่ ซาร่า
Mo Salah.
ซาร่าจ่ายคืนมาที่ซี ดานกลับไปที่ซาร่าแต่เจ้ากาเซโลดักไว้
Zinedine Zidane. Stam.
มาที่ไลส์ครับจ่ายเข้ากลางมาที่เอ็มบัปเป้
Kylian Mbappe.
เอ็มบัปเป้โยกหลอกอยู่แล้วก็จะ
Mbappe.
ทะลุไปแต่ไม่ได้ครับ บอลอยู่ที่ซาร่าคือมาซีดาน จ่ายข้ามมาที่วิลเลียม
Well, we have 30 minutes to go.
เลยครับโดนดักไว้ โดยไมคอนบอลอยู่ที่สโคตแทงทะลุช่องมาแต่ไกลไปนิดนึงครับเข้า
Scholes.
มือนอยเออร์
Keeper doesn't have to worry too much about that one.
วางไปที่ตุลามครับมาที่ซีดานจ่ายไวมาที่เอ็มบัปเป้ตูเล่
Thuram. Zidane on the ball. Kylian Mbappe.
แล้วก็ไปที่ซา ร่าครับซาร่าโยกหลอกไปริมเส้นอยู่แล้วก็พาวนอยู่ครับก่อนจะจ่ายมาที่เวีย
Mo Salah.
ร่าคือมาที่เอ็มบัปเป้
Patrick Vieira.
ไหลไปที่
And scope for them to produce something exciting.
ตูเล่มาที่วิลเลียมครับจะคืนไปตู เล่แต่โดนดักไว้ได้ครับไมคอนจ่ายมาโอไวลาน
Very timely interception.
เอ็มบัปเป้กระชากหนีฟันเดอร์เฟนมาแล้วครับตรงนี้แล้วก็
Mbappe
นอยเอาไม่ออกมาครับแล้วก็ยังไงครับเอ็มบัปเป้ยังเลี้ยงอยู่แต่โดนดักได้ไหม
could reduce the deficit. Plenty of support here.
ฟันเดอร์ เฟนมาบล็อกไว้ทัน เป็นออกข้าง
In the offing.
กานเซโลทุ่มมาที่วิลเลียม
Nico Williams.
ล็อกกลับไปครับจะจ่ายเข้าในมาเอาได้ด้วยครับเอ็มบัปเป้ลูกนี้โดนดักไว้โดยฟานเดอเฟน
Hey.
แต่บอลยังไม่ออกนะครับเอ็มบัปเป้ยังได้บอลอยู่จ่ายคืนหลังมาที่ไมคอน
On to Maicon.
ไปที่ไลท์โอไวลานจับขาหลอกออกมาครับแล้วก็จะล็อกหนีแต่วีเอล่า
Saeed Al-Owairan.
ดักได้ยังไปดักบอลคืนได้ครับโอไวลานจ่ายเข้ากลางมาที่ไลท์ไลท์โดนวี
He'll be breathing a sigh of relief. Ball one. Rice.
The referee has
ดิตปั๊มเอาไว้
Be 1 minute added
บอลอยู่ที่ริวัน
indicated there will be a
on at the end.
โดครับริวันโดไปที่เอ็มบัป
minimum of 1 minute of
The referee blows for full time.
เป้แล้ว ก็หมดเวลาการแข่งขัน
It ends at a victory today, Stuart.
ตาที่ 3 ครับกับคีเลียน
Well, as is always the case, both teams will look to control the centre of the pitch.
เอ็มบัปเป้ เริ่มเคลียร์ ครับไปที่ซาร่า
Whichever can do that will dominate possession and probably the game.
คืนมาที่ฟันเดอ เฟน
This is going to be key, I think, today.
ไปที่โคครับมาที่ตูเล่ ไหลไปที่วิลเลียม
Williams.
วิลเลียมจ่ายคืนมาตูเล่ครับตูเล่โอ้โห
Toure. Good tackle from Sam.
โดนเสียบหนักมากครับสตัมป์ของลีโยกออกมาริมเส้นครับจ่ายมาให้ซอนแต่วิดิตไปดักไว้ได้คืนไป
And nothing comes of that attack.
ที่นอยเออร์กลับมาที่วิดิต บอลไหลมาที่ เวล่าครับข้ามฟากมาที่วิลเลียมเลยครับวิลเลียมจ่ายเข้ากลางมาที่เอ็มบัป
Patrick Vieira. Nico Williams.
เป้เอ็มบัปเป้จัดจ่ายให้ซาร่า
Mbappe with it.
แต่ไปติดครับ
Couldn't hang on to it.
บอลไปอยู่ที่อองลีอองลีโยกหลอกออกมาจ่ายเข้ากลางมา ให้ซอน
Heung-min Son.
ซอนสับขาหลอกจะโยก
Would Alex
He's
หนีวิดิต
O'Neill please meet your
going forward
อยู่ แต่
wife at the
well here.
ยังไปไม่ได้ ครับเลี้ยงวน
ticket office?
กลับมา
Thank you.
ล็อกกลับมาอีกทีครับแล้วก็จ่ายมาที่อองลีอองลี
Henry.
ตอกส้นหนีมาแต่โดน
Can he find the right pass?
ซาร่ามาปั๊มไว้ได้
But they dealt with the threat posed.
จ่ายข้ามมาที่ตูเล่เลยครับไปที่วิลเลียมมาที่เอ็มบัปเป้
Nico Williams.
เอ็มบัปเป้เปิดข้ามมาวิลเลียมทันไหม
And the emphasis is on creativity.
ทันด้วยครับวิลเลียมตอกส้นหนีมาแล้วก็เปิดเข้าในโดน ดักไว้ได้ครับ
Really vital intercept. Ruud Gullit.
บอลไปอยู่ที่กุลิต จ่ายมาที่อองลีอองลี
Encouraging stuff from United.
เอ้าไปปั๊ม
But timely defending when it mattered.
คืนมาได้ครับไปเข้า ทางของ
Oh, must take the lead here.
ทอเรสยิงอัดเข้าไปแล้วซีดานมาซ้ำเป็น
In it goes!
1-0 ซาร่าเริ่มเคลียร์ครับ
1-0 then.
บอลไปอยู่ที่ตุลาม
Lilian Thuram.
ตุลามเลี้ยงไปริมเส้นครับกระชากไปเรื่อยแล้วครับล็อกกลับเข้าในมาเวียร่าจ่ายมาที่ซาร่าแทงช่องมาที่ตูลามเปิดเข้ามาในแล้วก็เอ็มบัปเป้มงไม่ได้ครับ
Promising sequence. Salah. Now with Thuram.
โดนสกัดออกมาที่ซาร่า
Salah.
ซาร่าลากออก
30 minutes left for play.
มาริมเส้นเลยครับมีโคบังประคองไว้ก่อน แล้วก็จ่ายไปที่คาฟู มาที่กุลิตกุลิตคืนไปที่เวียร่า
Gullit. Vieira. Maldini.
มาลดีนี่ไป ที่ซีดาน
Zinedine Zidane.
มาที่ตอเลสครับ
Well, moving the ball aggressively here.
ตอเลสยังเลี้ยงอยู่ล็อกไปล็อก
Well, he's certainly not alone.
มาอยู่ครับแล้วก็จ่ายคืนไปที่เวียร่า เวียร่าไหลไป
Mendy. Thierry Henry.
บอลไปที่อองลีอองลีโดนตูรามสกัดไว้
Very alert defending to put a stop to the chance.
ได้แล้วก็เมนดี้มาเอาบอลคืนไป อองลีได้ครับตอกส้นหนีตูรามมา
Henry. Henry.
อองลีจะล็อกแต่ตูรามสกัดออก
There may be scope for United will switch things around personnel-wise.
ไป เปิดมุมเข้ามาครับตรงนี้รับไป ได้ครับหน่อย
The corner too close to the goalkeeper that time.
วางมาเร็วเลยครับเอาวางไม่ดีรีบไปหน่อย เสียบอลคืนไปครับเดอบอยได้
De Bruyne. Vieira.
เวลาจ่ายเอาพลาดมาให้ ซาร่าครับเอ็มบัปเป้ได้บอลมาที่วิลเลียมตักข้ามคืนไปที่ซาร่า
Given away by Manchester United. Really well played pass.
ครับซาร่าเลี้ยงออกขวาจ่ายคืนมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยเอ็มบัป
And he's in. Mbappe!
เป้ดีครับ
And it's in! All square again. What a match this is turned in the offing.
ตอเรสเคลียร์มาที่ซาร่าครับ
So back underway following the equaliser.
ซาร่าจ่ายไปที่อาซามาที่ ตอเรสทีตอกส้นจะหนีวิดิต
And so into the final 5 minutes.
โดนดักไว้ได้ครับ วิดิตจ่ายข้ามฟากมาที่โค
Cole.
ไหลไปที่ตูเล่ ไปที่เอ็มบัปเป้
Kylian Mbappe.
มาที่เซโรบโตครับไปที่ซาร่ามาที่ตูเล่อีกทีนึงแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันเสมอกันไปในตาที่ 3 ครับ
On to Zé Roberto. And the referee brings this contest to an end. It certainly was pulsating.
หลังจากที่ได้ทดลองเล่น Kylian Mbappe ตัว POTM ตัวนี้มา
It had us on the edge of our seats.
3 ตาแล้วเนี่ย
Stuart, your take.
โกงเหมือนที่เขาบอกกันไหมไปสรุปกันหน่อยครับ
Well, it was excellent entertainment. We saw good quality football played at a high
โอเคครับสำหรับ Kylian Mbappe ตัว POTM ตัวนี้เนี่ยครับก็โกงจริงตามที่เพื่อนผมแนะนำเลยครับทั้งใหญ่เร็วผิวคล่องนะครับแล้วก็คมมากๆเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่สูงถึง182เซนนะครับหนัก75กิโลกรัมและมาด้วยความเร็ว speed ต้นนี่ครับ163กับ speed ปลายอีก158ถือว่าเป็นนักเตะกองหน้าในเกมตัวหนึ่งที่เร็วมากๆนะครับเร็วไม่พอยังมาพร้อมกับความว่องไวอีก170นะครับทั้งเร็วทั้งผิวแบบนี้กองหลังดีๆให้ดียังไงก็วิ่งไม่ทันเขานะครับการเลี้ยงบอลที่ให้มาเนี่ย149การควบคุมบอล154แล้วก็ปฏิกิริยาอีก134ที่ให้มานะครับทำให้เขาเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่ใช้ท่า skill ได้ค่อนข้างผิวและคล่องมากๆนะครับเล่นสนุกมือเลยล่ะครับสภาพร่างกายที่ให้มาเนี่ยมีความแข็งแรงอีก112มาพร้อมกับสมดุลอีก115ผมถึงได้บอกว่ามีทั้งความใหญ่นะครับของร่างกายความเร็วที่ให้มาความผิวแล้วก็ความแข็งรวมทั้งความคมในการทำประตูนะครับที่ให้มา147ยิงไกล121พลังยิง153การคุมตำแหน่ง146แล้วก็ลูกวอลเล่127เนี่ยในเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งซึ่งยิงได้คมมากๆค่าพลังในการส่งบอลที่ให้มาเนี่ยส่งใกล้108ส่งไกล96การมองหรือว่า vision 108การเปิดบอล98เส้นโค้ง102ในเกมเนี่ยก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับสามารถต่อบอลทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นประโยชน์แล้วก็มีโอกาสเข้าไปทำประตูกันได้ทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมโดยรวมแล้ว Kylian Mbappe ตัว POTM ตัวนี้เนี่ยก็เป็นลูกรัก EA อีกตัวนะครับที่เล่นสนุกและเล่นง่ายมีความเร็วความคล่องความสูงความพิ้วจบสกอร์ได้ดีมีความแข็งแรงไว้ชนกับกองหลังได้อีกเป็นตัวหนึ่งซึ่ง meta มากๆสายฟรีเนี่ยต้องมีติดทีมมันละครับใครที่ยังลังเลว่าจะแลกมาเล่นดีไหมเนี่ยแนะนำเลยครับแลกมาเลยคุ้มค่าแน่นอนครับอย่าลืมกด Like กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนครับแพ็ค 3,000 ประจำวันไปกัน 3,001 3,002 และ 3,003 ตุรกี ST แวร์เดอร์เบรเมน มาเป็นตัวที่5โอ้ยจะบ้า